มาพ้องานใหญ่ระลอกที่สองครับ รอบแรกผ่านไปช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ นี่อยู่ข้างลำห้วยดางเดียว ตรง ตะวันออกถนนนะครับเส้น บ้านเถือไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ ตรงสะพาน ตะวันออกสะพานบ้านตลาดใหญ่นะครับ รอทีมงานอยู่ครับช่วงนี้รอทีมงาน พอดีมีธุระไปที่อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับเพื่อไป สอยงานเพิ่นที่อำเภอนะครับพอดีแวะมา แวบหนึ่งนะครับเลี้ยวมาพ้อ ก็เลยแวะลงมา ตรงนี้มันจะเป็น ต้นไม้แห้งนะครับที่ถูกตัด เนื่องจากว่าเพิ่นปรับปรุงนะครับปรับปรุงตรง ข้างลำห้วยนะครับลงไป ลงไปถึง สะพานข้าม ไป หลังที่ว่าการนะครับเพิ่นกำลังก่อสร้าง พอดีกับเพิ่นปรับปรุงขึ้นมาถึงช่วงสะพานด้านบนนะครับ ตัดต้นไม้ไว้นะครับนี่ มันแห้ง ถ้าให้มันเกิดใหม่ขึ้นเองมันจะเป็นไปบ่ได้นะครับเพราะว่ามัน มันบ่หลายบ่คือไฟบ่คือป่าใหญ่นะครับ ก็น่าจะมีคนมาจุด รอบแรกก็จุดไปแล้วก็มาดับซอยกัน นะครับดับไปแล้ว นี่รอบที่สองครับในช่วงบ่าย แหงหามก็ซ้ำแหงยุแล้วครับ คนเฮา ช่วงนี้เพิ่นห้ามจุดห้ามเผาอยู่นะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมา ขึ้น hotspot นะครับ ดาวเทียมจับ พิกัด จับจุด ความร้อนได้นะครับช่วงนี้ บ่เห็นข่าววางใดน่าจะผ่านไปแล้วนะครับดาวเทียม ตรงนี้ก็น่าจะจุด น่าจะไหม้มาแล้วก็คันดับก็ดับได้ทุกช่วงแต่ช่วงในนะครับช่วงในน่ะมันจะดับบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลน้ำ ช่วงนี้มันอยู่ใกล้ลำห้วยอยู่นะครับก็ตักมีถังมีหยังก็ตักซอยกัน แต่ว่าด้านในนะครับอยู่ในป่า ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากให้จุดนะครับมันขึ้นสร้างควันนะครับสร้างมลพิษ สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นี่ยังมีเหลืออีกหลายนะครับนี่ถ้ามันล่ามไปได้ก็คือจะนู่นแหละครับจุด ตรงถึงตรงสะพานนู่นแหละครับ จะมีเส้นหนึ่งที่ลงจากบ้านเธอไทยลงมาลำห้วยดางเดียว จุดแล้วมันก็บ่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าควันมันจะเข้าในสู่ชุมชน ด้านในนะครับชุมชน ห้าร้อยหกร้อยหลังคาเรือนนะครับอยู่ด้านใน เสียงรถออกมาแล้วครับ ผมยางลงมานี่ก็เป็น เกือบกิโลนะครับ ตามทางที่เขาเจ้าตัด ที่เขาเจ้าทำความสะอาดไปเนี่ยครับเดินตามทาง รถก็จอดอยู่ ถนนใหญ่ อากาศก็แห้งร้อนนะครับอากาศร้อน ช่วง กลางเว็นจังซี่อากาศร้อน ไฟก็ลามง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไป เบิ่งทางนั้นก่อนครับนะไฟแห้งบ่ นี่ครับมันไหม้เป็นจุกเป็นจุกอยู่จังซี่นะครับน่าจะมี การกระเด็นของเศษไม้มานะครับมาตกแล้วก็ไหม้ขึ้น น่าจะห้ามบ่อยู่แล้วนะครับ ก็เหลือ เหลืออีกบ่หลาย ครับเหลืออีกบ่หลายนะครับจะถึงจุด โค้งของลำห้วย นี่ครับเหลืออยู่ในซุ้มนี่นะครับ แถวนี้จะเป็นบริเวณที่เห็ดเห็ดเพิงเกิดด้วยครับพี่น้อง เห็ดตับเต่า ทำลายแรงทำมาหากินคักแต่เนาะ บ่อยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเลิกลงมาเนี่ยถ้าเอาถังมาตักก็น่าจะบ่ทัน ที่ดีที่สุดคือรถดับเพลิงแต่ดับเพลิงเข้าบ่ได้นะครับ ดับเพลิงเข้าบ่ได้ นี่ครับมันจะมาสุดอยู่ตรงโค้งลำห้วยนี่ครับ บ่ได้แล้วครับ ลำแห้งแล้วครับ แม่นมันเข้าไปอยู่ข้างในพุ่น เดี๋ยวผมจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวโทรเรียกดับเพลิงก่อนนะครับให้เพิ่นสกัด ฟังตรงถนน เส้นหลักไว้ก่อนนะครับ